สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว Samsung Galaxy A12 ครับ รอบนี้ราคาดีคุ้มกว่ารุ่นที่แล้วนะครับ อัปเกรดทั้งเรื่องของตัวชิปเซ็ตกล้องเป็น 4 ตัว แบตเตอรี่เพิ่มเป็น 5,000 มิลลิแอมป์ไหนจะความจุอีก และก็ที่สำคัญก็คือมีตัวของเกม Plug-in มาให้เลือกปรับแต่งด้วย Samsung Galaxy A12 นะครับมาพร้อมกับราคาเปิดตัวที่คุ้มค่ากว่าตัวแรกแล้วนะครับผมเพราะว่าตอน A11 ผมจำได้เปิดมาประมาณ 5,199 บาทครับส่วน A12 ตัวนี้เปิดมาที่ 4,999 บาทนะครับแต่ว่ามีการอัปเกรดในเรื่องของสเปคครับเปลี่ยนชิปเซ็ตเป็น Exynos 850 นะครับเร็วแรงขึ้นกว่าเดิมประมาณ 30% ตัวหน้าจอ HD Plus ขนาดใหญ่ 6.52 นิ้ว กล้องหลังอัพขึ้นมาเป็น 4 ตัวนะครับผมมีเซ็นเซอร์หลัก 48 ล้าน Ultra Wide 5 ล้าน แล้วก็มี Macro กับ Depth Sensor อย่างละ 2 ล้านนะครับหน่วยความจำภายในนะครับ RAM 4 GB ROM 128 GB นะครับแล้วก็มาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์ด้วยนี่นะครับเปิดราคามาประหยัดกว่านะครับแต่ว่าสเปคโดยรวมก็อัปเกรดขึ้นมาหลายส่วนเลยทีเดียวนะครับมาเริ่มกันที่เรื่องของตัวเครื่องนะดีไซน์ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับตัวของ Galaxy A12 นะครับอันนี้ก็มาพร้อมกับพอร์ต USB Type C นะครับช่องไมโครโฟนช่องหูฟัง 3.5 ลำโพงนะครับถัดมาด้านขวาของจอภาพก็จะมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือบนปุ่ม power นะครับฝังเอาไว้ตรงนี้ถัดขึ้นมาปุ่มปรับเพิ่มลดเสียงนะครับด้านบนนะครับจะมีส่วนของไมโครโฟนตัวที่ 2 สลับใช้ในการตัดเสียงรบกวนทำ noise cancellation เวลาคุยโทรศัพท์นะครับและส่วนของถาดซิมครับเป็นแบบ triple slot คือใส่ได้ 2 ซิมบวกกับ1 micro SD เติมหน่วยความจำได้อีก ส่วนกล้องหน้าเซลฟี่นะครับความละเอียด 8 ล้านพิกเซลอยู่ตรงกลางนี่เลยอ้อเกือบลืมนะครับสีสันลวดลายครับรอบนี้จะมีด้วยกัน2สี สีดำแล้วก็สีน้ำเงินนะครับโดยจะมีการใช้ texture หรือว่าผิวของฝาหลังนั้นแบ่งเป็น 2 ส่วน คือส่วนด้านบนครับจะเป็นลวดลายทะแยงนะครับแบบนี้ นะแล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นแบบผิวเรียบนะครับ ให้มิติที่แตกต่างกัน ส่วน UI และการใช้งานครับ Samsung Galaxy A12 มาพร้อมกับ Android 11 บน One UI Core 3.1 นะครับ ฟังก์ชันฟีเจอร์ตัวนี้ถือว่าให้มาครบหมดครับ เรื่องของการทำงานแบบ multitasking โดยเราสามารถครับจะเลือกเปิดแอปขึ้นมาก่อน และทำการแบ่งหน้าจอก็ได้นะครับ อย่างเช่นนะครับเราก็เลือกเปิด ตัวของ Gallery ขึ้นมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็แตะไปที่ Recent App ทำการแบ่งหน้าจอบนล่างนะครับ เลือกมุมมองแยกหน้าจอปั๊บ นะครับ ข้างล่างก็จะมีแอปที่สามารถเปิดใช้งานได้มาให้ดูเลยก็เลือกเป็น Chrome ก็จะเป็นการแบ่งหน้าจอนะครับบนกับล่างทำ Multi Window เรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดอยากจะปรับไซส์ย่อขนาดก็ทำได้ครับแบบนี้ปึ๊บปั๊บ นี่นะครับ ปรับได้หลายสเกลนะครับ แล้วแต่เราถนัดในการใช้งาน แล้วก็ตรงนี้ก็ถ้าเกิดต้องการจะเซฟเก็บไว้นะครับ ก็สามารถจะกดเป็น app pair นะครับเซฟไว้ที่ตัวของ Edge Panel ได้เลยแบบนี้ปึ๊บ เนี่ยครับเราก็แค่ลากนิ้วนะครับสไลด์ตัว Edge Panel ออกมานะครับ ก็สามารถจะเลือกเปิดแอปที่เราใช้กันบ่อยๆได้นะครับ จากแถบด้านข้างตรงนี้ หรือว่าเวลามีการเซฟพวกแอป pair เก็บเอาไว้เนี่ย ก็จะมีส่วนของการตั้งค่าเซฟไว้ให้ด้วย เราก็แค่แตะนะครับที่ YouTube กับเบราว์เซอร์นะครับปุ๊บ นี่สลับเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะเปลี่ยนคู่แอปขึ้นมาแสดงผลทันทีครับ พร้อมใช้งานต่อเนื่อง โดยตัวของ Edge Panel นะครับ ก็สามารถจะเลือกฟีเจอร์อื่นในการแสดงผลหรือรูปแบบได้อีกนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ เราสามารถจะมาเลือกเป็น Contact การจับภาพหน้าจอ Task ต่างๆนะครับ งานมีอะไรบ้าง สภาพภูมิอากาศ เครื่องมือ หรือแม้แต่พวก clipboard ที่เราเซฟเก็บเอาไว้นะครับ ก็สามารถจะ Copy ไปวางแล้วก็มาแปะทีหลังได้ครับเราลองเลือกเปิดตึ้ง สภาพอากาศตึ้ง เสร็จแล้วพอเราเลื่อนออกมาก็แค่ swipe ครับ ก็มีการสลับโหมดนี่ไง สลับให้แล้วนะครับ เครื่องมือนะครับ เครื่องมือนี้ก็มีแต่ไฟฉาย มี ตัวของการวัดระดับน้ำนะครับ แล้วก็มีแบบบรรทัด แบบนี้ก็สามารถจะเลือกปรับตั้งค่าได้ เปลี่ยนหน่วยนะครับ เป็นเซนติเมตร เป็นอะไรอย่างเงี้ย นี่ไง เป็นเซนติเมตร เป็นนิ้ว แล้วก็ยังสามารถเลือกใช้งานนะครับ แบบ Pop up View ได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการให้แบบเป็นหน้าต่างเต็มๆ แต่ย่อขนาดลงมานะครับ อย่างเช่นเราอาจจะเปิดตัวของ YouTube นะครับ เลือก Pop up View นี่นะครับ ก็จะเป็นหน้าต่างลอยแบบนี้นะครับ สามารถจะย่อขยายนะครับ เมื่อไหร่ก็ได้ อยากจะย่อเอาไว้นะครับ แล้วก็เช่นเปิด Google Play ขึ้นมาปุ๊บ Pop up View ได้อีกไหมนะครับ Pop up View อีกปุ๊บ นี่นะครับ ก็สามารถจะทำได้หลายหน้าต่างนะครับ เก็บเอาไว้ใช้งาน ถึงเวลาจะเปิดขึ้นมาเนี่ย ก็แค่แตะแล้วเลือกว่าจะเปิดแอปไหนเป็นแบบหน้าต่างลอย ยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะแบบทำการช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ เปิด Facebook อยู่อยากคำนวณราคายอดเงิน ก็แค่เปิดตัวของ Calculator หรือว่าเครื่องคิดเลขให้เป็น Pop up View ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วพอเปิดมาเจอตัวเลขก็แตะเครื่องคิดเลขขึ้นมา แล้วก็ทำการพิมพ์บวกลบคูณหารไปก็ได้ สำหรับใครที่เปิดเครื่องมาหาตัวของ Edge Panel ไม่เจอนะครับ อันนี้ก็ไม่ยากครับ เข้าไปที่การตั้งค่า นี่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ไปเลื่อนหาในส่วนของการแสดงผลนะครับ หรือว่าหน้าจอนะครับ Display จอภาพตรงนี้แหละ ถัดลงมาข้างล่างจะมีตรง Edge Panel ครับ เลือกเปิดปิดบริเวณนี้ เผื่อใครแบบว่าอาจจะไม่สะดวกใช้งานนะครับ ชอบแบบหน้าจอล้นๆมากกว่า ไม่ต้องการมีแถบข้างก็เลือกเปิดหรือปิดตรงนี้ได้นะครับ แต่จริงถ้าเกิดเปิดเอาไว้เนี่ยมันก็ทำงานเปิดแอปสลับไปมาได้เร็วขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนรูปแบบการใช้งานนะครับ จาก 3 ปุ่มด้านล่างเป็นแบบสไวป์หน้าจอปัดซ้ายปัดขวาปัดจากล่างขึ้นมาเนี่ยก็เปลี่ยนที่ตรงนี้นะครับ นี่เลยข้างๆกันแถบการนำทางครับอยู่ด้านล่าง นี่ครับก็จะเปลี่ยนเป็น แบบ gesture ได้นะครับนี่ซึ่งการใช้งานก็ไม่ซับซ้อนครับ ถ้าดันขึ้นมากลับหน้า home ดันขึ้นมาค้างปุ๊บ โชว์แอปล่าสุดที่เปิดใช้งานอยู่นะครับนี่แล้วถ้าเกิดว่าเราเปิดใช้งานแอปอยู่แล้วต้องการจะสลับแอป อันนี้ก็แค่สไวป์แถบด้านล่างแบบนี้เลย เห็นไหมเห็นไหม ข้ามไปข้ามมาเข้า YouTube นะครับ ปัดมาเบราว์เซอร์นะครับ กลับมาที่ Edge Panel นี่ครับ แม้แต่ Multi Window ที่เปิดค้างเอาไว้นะครับ ก็ยังสามารถสไวป์แบบนี้ย้อนกลับไปที่การใช้งานได้เลยเห็นไหมครับเนี่ยปึ๊บปึ๊บการตั้งค่า Wi-Fi คือทุกอย่างที่เคยเปิดไปอ้าวเนี่ย PUBG ก็มาเห็นไหม <laughs> เล่นค้างอยู่หรือเปล่า ปิดไปก่อน เดี๋ยวรีวิวไม่เสร็จ เดี๋ยวเข้าเกมก่อนใช่ไหม <laughs> มาดูการตั้งเพิ่มเติมก่อนละกันเผื่อแบบใครซื้อไปยังไม่เคยใช้งานนะครับสำหรับเรื่องของตัว Quick Setting นะครับ ปุ่มต่างๆ เอาไว้เปิดปิดเนี่ยก็อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ในการเปิดพวก Wi-Fi Bluetooth Location Service นะฮะนี่ดูตรงนี้หมดเลย แล้วก็ตัวของ Galaxy A12 มี shortcut ให้ในการใช้สแกน QR Code ด้วยนะครับเผื่อใครไปเจอพวก QR Code ต่างๆ ต้องการสแกนก็ แกะตรงนี้เลยปุ๊บ ก็จะเป็นการเข้ากล้องดูในโหมดพร้อมสแกน QR Code ครับ อีกฟีเจอร์หนึ่งที่หลายๆคนใช้กันครับ ก็คือตัวของโซเชียลที่เราสามารถจะทำ Dual Messenger ก็คือมี 2 Account นะครับในเครื่องเดียวได้ ที่หน้า Setting นะครับ การตั้งค่าคุณสมบัติขั้นสูงเลื่อนลงมาจะเจอตัวของ Dual Messenger นะครับ ตัวนี้แอปโซเชียลที่สามารถเปิดเป็น2 Account ได้ครับ ก็อยู่ที่หน้านี้เลย เราแค่เลือกเปิดนะครับ ก็จะเป็นการโคลนแอปเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับ เราก็สามารถทำการล็อกอินด้วย 2 ID บนเครื่องเดียวกันได้ จากที่ลองโหลดมาครับก็จะมี Facebook Line แล้วก็ Messenger นะครับที่สามารถทำเป็น 2 Account บนเครื่องเดียวกันได้นะครับ โดยชิปเซ็ตตัวใหม่นะครับ Exynos 850 บวกกับ RAM ที่เพิ่มขึ้นมาจากรุ่นที่แล้วนะครับเป็น4 GB เนี่ยทำให้ Galaxy A12 นะครับสามารถใช้งานเปิดหลายๆแอปสลับไปมาได้นะครับ อาจจะมีช่วงเวลาโหลดแอปใหม่ครั้งแรกแป๊บหนึ่งพอเข้าไปที่ RAM แล้วนะครับคราวนี้ก็สามารถสลับไปมาได้สบายๆ กดปุ๊บมาปั๊บเลยทันที คราวนี้ก็มาต่อที่เรื่องของเกมกันบ้างนะครับ ที่บอกว่าตัวของ A12 นะครับมีฟีเจอร์เพิ่มเติมอย่างเกม plug-in เข้ามาเสริมนะครับ ปกติแล้วมือถือซัมซุงมันจะมีตัวของเกม Launcher ใช่ไหมครับที่เอาไว้เช็คข้อมูลต่างๆ และปรับเรื่องของการตั้งค่า การแจ้งเตือนบล็อกไปเลยเวลาเล่นเกมถูกไหมครับแล้วตัวของเกม plug-in นะครับมันจะเป็นส่วนเสริมที่เข้ามาทำให้เราสามารถจะปรับตั้งค่าแบบละเอียดได้ แล้วก็เอาไว้มอนิเตอร์ข้อมูลต่างๆนะครับฟีเจอร์แรกในตัวของเกม plug-in ก็คือเกม Booster Plus นะครับที่เราสามารถจะปรับแต่งตัวเกมเพิ่มเติมได้นะครับอย่างเช่น PUBG นะครับเปิดมาเราอาจจะเลือกโอเคเน้น frame rate นิ่งๆแล้วกัน หรือว่าจะเลือกเป็นแบบขอเล่นนานๆ ก็สลับมาเป็นโหมดแบตเตอรี่ก็ได้นะครับ หรือว่าตัวของ ROV นะครับลองปรับบ้าง อันนี้เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็น frame rate สูงๆแล้วกันนะ ขอเนียนๆนิ่งๆ เข้าไฟออกไฟได้สบายนะครับ ก็สามารถเลือกปรับตั้งค่าตรงนี้ได้ มีของ Perp C เอาไว้เช็ค frame rate CPU GPU ว่าทำงานเป็นยังไงบ้างระหว่างที่เล่นเกมนั้นนะครับ นอกจากนั้นที่มีตัวของ Daily Limit ที่สามารถจะให้ผู้ปกครองเปิดเรื่องของ การเล่นเกมได้ว่าวันหนึ่งเล่นได้กี่ชั่วโมงนะครับมีตัวของ Game Clock นะครับที่สามารถจะเอาไว้ตั้งเวลาได้เผื่อบางทีเราตายแล้วกว่าจะเกิดบ้าง40 วิ 50 วิถูกไหมครับก็ออกมาทำอย่างอื่นก่อนแล้วกลับเข้าไปจอยเกมก็ได้ มี GIF Creator เอาไว้สร้างภาพแอนิเมชันนะครับแล้วก็มีตัวของ Priority นะครับหรือว่าโหมดระดับความสำคัญที่เอาไว้นะครับตั้งค่าเพิ่มเติมได้ว่าต้องการจะเน้นเรื่องของ frame rate มาก่อนพวกกราฟิกต่างๆ หรือเปล่า แล้วก็จะมีการเก็บสถิตินะครับระหว่างที่เล่นว่าตอนที่เล่นเกมเนี่ย frame rate CPU GPU เป็นยังไงบ้าง รวมถึงใช้แบตเตอรี่ไปเท่าไหร่นะครับข้อมูลมาเลยแบบนี้ครับเรียกว่าถ้าเกิดเป็นสายเกมเมอร์เนี่ยต้องชอบดูแน่นอนนะครับนี่ไง มีค่าเฟรมนะครับ CPU GPU ทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับอุณหภูมิตัวเครื่องเล่นหมดไปแล้วเนี่ยแบตเตอรี่หายไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับย้อนดูได้เป็นรายวันเลยครับนะครับอย่างเช่นวันอังคารนี่นะครับเป็นยังไงบ้างหมดไป 5% นะครับวันพุธโดนไปกี่เปอร์เซ็นต์ ครับ 2% ใช่ไหมอย่างเกมนี้ครับ ROV เล่นไป 29 นาที แบตเตอรี่โดนไปประมาณ 4% แบบนี้นะครับสามารถเช็คข้อมูลได้หมดเลย frame rate เป็นยังไงบ้างวิ่งขึ้นวิ่งลงครับคือต้องบอกว่าอัตรา frame rate เนี่ยบางทีมันตกลงมาบ้าง เพราะว่าจะเป็นการเข้าไปที่หน้าเมนู หรือว่าค่าตอนที่รอโหลด frame rate จะไม่ขยับนะครับไม่ใช่ว่าเล่นแล้วเฟรมวิ่งนะครับเพราะว่าตอนที่เข้าไปเล่นนะครับทั้งตัวของ ROV และ PUBG เนี่ย frame rate โดยรวมถือว่าลื่นนะครับแต่ว่าตัวของ Exynos 850 เหมือนกับว่ายังไม่สามารถเปิดอัตรา frame rate สูงได้ อย่างตัว ROV นะครับ คือจริงๆตัว CPU GPU มันรับไหวนะครับผมถ้าเกิดลองดูเนี่ย 30 เฟรมอัดหน้าจอไปด้วยเนี่ยวิ่งยาวๆเลย ถ้าเกิดหลังจากนี้มี patch ออกมาให้รองรับ 60 เฟรมด้วยผมว่าก็น่าจะเปิดเล่นได้สบายๆ ส่วน PUBG นะครับ ถ้าเปิดภาพ HD frame rate สูง อันนี้พอเล่นได้นะแต่ถ้าเกิดเปิดอัดหน้าจอไปด้วยนี่ไม่แนะนำถ้าเกิดอยากอัดหน้าจอไปด้วย ลองปรับกราฟิกมาเป็นระดับกลางแทนก็จะดีกว่า บนหน้าจอเห็นว่ามีทั้งหมด 4 ช่องด้วยกันครับที่เพิ่มเติมเข้ามา นี่คือฟีเจอร์ของตัว Perp C นะครับ เราเห็นค่า frame rate นะครับผม CPU GPU รวมถึงอุณหภูมิของตัวเครื่องด้วยครับลองมาชมตัวอย่างเกมต่างๆครับทั้งการเล่นแล้วก็การอัดหน้าจอมาว่า frame rate เป็นยังไงบ้าง วิ่งขึ้นวิ่งลงหรือนิ่งแค่ไหน
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
มาต่อที่เรื่องของกล้องถ่ายภาพครับ ฟังก์ชันฟีเจอร์มีอะไรบ้าง Samsung Galaxy A12 นะครับ ในโหมดกล้องหลักก็จะมีโหมดภาพถ่าย โหมด Portrait นะครับ วิดีโอ ส่วนโหมดเพิ่มเติมก็จะมีโหมด Pro Panorama ครับ พวกโหมดอาหารแล้วก็ macro แบบนี้ ถ้าเป็นโหมด Pro นะครับ ก็จะมีตัวของการตั้งค่าบางส่วนเท่านั้นก็คือพวก ISO White Balance นะครับ แล้วก็ Exposure บวกลบความสว่างนะครับ อาจจะยังไม่มีเรื่องของพวก Shutter Speed อะไรแบบนี้ครับตัว Galaxy A12 นะครับแต่ว่าโดยรวมนะครับเรื่องของกล้องถ่ายภาพก็จะมีตัวเลนส์ ultra wide นะครับ 5 ล้านพิกเซล ตัวกล้องหลัก 48 ล้านพิกเซลนะครับผม แล้วก็จะมีระยะของการซูมอยู่ที่ 1 เท่า 2 เท่า 4 เท่า แล้วก็ digital zoom ที่ 10 เท่า ส่วนโหมดวิดีโอนะครับสามารถถ่ายด้วยความละเอียด Full HD ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังที่ 30 เฟรมนะครับ ระหว่างที่ถ่ายเนี่ยก็ต้องบอกว่า A12 เป็นรุ่นเล็กก็จริงนะครับ แต่ถ้าเกิดถ่ายวิดีโอแล้วเนี่ยเราสามารถสลับถ่ายกล้องหน้าหลังไปพร้อมกันได้ เหมือนพวก Galaxy A รุ่นพี่ๆเลยนะครับถ่ายกล้องหน้าอยู่ครับก็สามารถกดสลับไปที่กล้องหลังได้ เรียกว่าเป็นคลิปเดียวนะครับไม่ต้องไปกดหยุดและอัดใหม่ ส่วนกล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียด 8 ล้านพิกเซลนะครับผมก็สามารถใช้งานในโหมดการถ่ายภาพปกติหน้า beauty ผิวเนียนนะครับหรือว่าเป็นโหมด Portrait ลายหลังฉากหลังก็ได้ยังไงลองไปชมตัวอย่างภาพถ่ายและก็วิดีโอจาก Samsung Galaxy A12 กันเลยครับ ส่วนฟีเจอร์อื่นของ Galaxy A12 นะครับก็เดี๋ยวขอเริ่มที่การเชื่อมต่อก่อนตัวนี้ก็ 2 ซิมนะครับเชื่อมต่อ 4G LTE ได้นะครับแล้วก็ตัวของ Wi-Fi เนี่ยอันนี้เหมือนกับจำกัดเฉพาะแค่คลื่น 2.4 GHz เท่านั้นนะครับส่วนการตามทางหรือ GPS นะครับตอนนี้เราอยู่ในสตูดิโอที่เป็นตึก 4 ชั้นนะครับแล้วก็เป็นผนังปูนข้างบนมีคอนกรีตอีกอันนี้ก็สามารถจะเปิดแล้วก็จับสัญญาณดาวเทียมได้นะครับมองเห็น 22 ดวงจับใช้งานแล้ว 17 18 บางทีขึ้นไป 19 นะครับก็คือการจับสัญญาณดาวเทียมถือว่าทำได้ดีนะครับแต่ว่าจะมีเรื่องของตัวการนำทางหรือตัวบอกทิศเพราะว่าตัวของ Galaxy A12 จะไม่มีตัวเข็มทิศหรือว่าตัว Magnetometer ในการระบุทิศนะครับสำหรับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ของ Galaxy A12 นะครับตัวนี้ก็ต้องบอกว่ามันออกแบบมาเพื่อการใช้งานแบบต่อเนื่องยาวนานชิปเซ็ตไม่ได้กินพลังงานมากนักนะครับรวมถึงหน้าจอที่เป็น LCD ก็ประหยัดไฟด้วยจากในสเปคนะครับ Samsung เขาเคลมว่าเปิดดูต่อเนื่องได้ประมาณ 21 ชั่วโมงนะครับแต่จากที่เรามาลองทดสอบดูนะครับอาจจะประมาณ 18-19 ชั่วโมงอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราเปิดความสว่างหน้าจอมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็นี่คือเป็นการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ส่วนการชาร์จแบตเตอรี่นะครับรุ่นนี้รองรับสูงสุดที่ 15 วัตต์นะครับเดี๋ยวมา unbox พร้อมกันว่าภายในกล่องของ Galaxy A12 นั้น Samsung ให้อะไรมาบ้าง A12 นะครับมี ชึบ ชึบ 2คนนี้มีอะไรนะครับอ่ะหูฟัง 3.5 1 เส้นนะครับพร้อมใช้งาน สาย USB Type C อีก 1 เส้นนะครับ แล้วก็นี่ไง Adaptive Fast Charge นะครับให้มาในกล่องเลย 15 วัตต์ แล้วก็เข็มจิ้มถาดซิมนะครับ อย่างที่เราบอกไปนะว่ารุ่นนี้มาพร้อมกับถาดแบบ Triple Slot ใส่ได้ 2 ซิมนะครับ เป็น Nano Nano แล้วก็ตัวของ Micro SD เนี่ยรองรับสูงสุดถึง1 TB เลยทีเดียว และนี่คือทั้งหมดของ Samsung Galaxy A12 ที่เรามารีวิวกันในวันนี้นะครับ เปิดตัวด้วยสเปคที่อัปเกรดขึ้นกว่ารุ่นที่แล้วนะครับ แต่ว่ามีราคาประหยัดลงมาอยู่ที่ 4,999 บาท ถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยสนใจตรงไหนอยากถามเพิ่มเติม คอมเมนต์มาพูดคุยมาสอบถามกันได้นะครับ เดี๋ยวมาช่วยตอบช่วยดูให้ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง droidsans ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ